สวัสดีครับอยู่กับช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง เออหน้าฝนหน้าฝน หน้าฝนทำอะไรดีครับหน้าฝน ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ข้าวยากหมากแพง รถไถก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนก็เริ่มหมดงานแล้วครับจอดแล้วครับนี่ จอดแล้วครับเหลือก็ หว่านข้าวเจ้าของนิดๆหน่อยๆ เอา ว่ากันไป ช่วงเศรษฐกิจแพง ไม่ควรที่จะลงทุนอะไร ข้าวของแพง อย่างนี้ อาชีพเสริม ตัวรถไถฟอร์ดซิ่ง เอ๊ะทำไมมีรถส่งน้ำนี่ นี่ครับ หน้าฝนขายน้ำ ขายน้ำขายน้ำนี่ไม่ประจำที่โรงน้ำโคกกลาง ส่งที่ไหนพี่
โคกเพชรครับวันนี้ลุยโคกเพชร
ลุยโคกเพชรกี่ร้อยถัง
เนอแปดสิบวันนี้
นี่ครับพี่งาเจ้าของโรงงานน้ำครับจัสมิน
ไปเอง ลงน้ำลงลงน้ำ
นี่ต้องขับเคลื่อนด้วย
กับขาเคลื่อนเลย ของดี
ของดี
ถ้ามีของดีไปได้แน่
เอา
อ่า
ถ้าทาคันนี้ใส่ได้ร้อยกว่าถังนะครับนี่
ของฉัน
สองชั้น ยิ่งกว่ารถบัสสองชั้นอีกเลยครับ นี่ครับน้ำดื่มสะอาดสะอาด นะครับ
บาดจมือไงร้อยทาง
ช่วงว่างครับหน้าฝนสี่ห้าเดือนรอปลูกอ้อย ทำอาชีพเสริมเอาขายน้ำ ยี่ห้อจัสมิน นี่ครับ นี่ครับไม่ใช่ว่ามีเราคนเดียวมาเอานะครับ นี่ช่างต้นก็มาเอาด้วย มาซื้อน้ำแล้วก็ไปขายนะครับ โรงน้ำ
ไอ้
ช่างต้นวันนี้กี่กี่ถังช่างต้น
เริ่มเรียก ประมาณ ห้าสิบครับ
ห้าสิบสองเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเที่ยวเดียวก่อน
พี่ต้นเนี่ย ต้นไอ้ไอ้เบอร์ไอ้ล้างถ้าจะล้างถังให้ปิด อาร์ โอ ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวมันตัดไม่ใช่พอพอจะกรอกค่อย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 เปิด ไอ้ตอนล้างนี่ก่อนเพราะแดดมันยังไม่เต็มที่ครับ
อืม อืม
ครับปิดปิดไปก่อน
โรงน้ำเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
นี่ใส่บันไดขึ้นไปดูเลย
ครับ โซลาร์เซลล์นู่นอยู่ข้างบน ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรไฟฟ้านะครับน้ำก็ดูดมา ใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานสะอาด เออ เอา ตัวรถไถฟอร์ดมาทำอะไรรถไถฟอร์ดมาขายน้ำครับนี่ นี่นี่รถประจำตำแหน่ง มาทดลองงานแล้วครับหนึ่งเดือน ก็ผ่านงานเจ้าของรับเข้าทำงาน นี่ครับ นี่ครับโรงน้ำ นี่เราได้สั่งถังใหม่มาเป็นของเจ้าของนะครับนี่ เพิ่งมาลงเมื่อวาน ถังใหม่ๆแล้วครับนี่ใครสนใจรับน้ำไปทาน ถังละสิบบาท เราไม่ขึ้นราคานะครับเจ้าอื่นขึ้นสิบสอง สิบห้าเราสิบบาทเหมือนเดิม นี่จัสมิน เอ๊ะว่าน้ำมีคุณภาพไหมครับนี่ ดูเลยนะครับนี่ครับ นี่ใบอนุญาตการสร้างโรงน้ำนะครับนี่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาขอมอบกิตบัตรนี้ ไว้เพื่อแสดงว่าคุณไตรภพเงียบประโคน สอบผ่านและสำเร็จหลักสูตร เอส ซี ศูนย์ เจ็ด หลักสูตรควบคุมการผลิตน้ำภายในภายภาชนะบรรจุที่สนิท น้ำแร่ธรรมชาตินะครับของเราเปรียบเสมือนน้ำแร่ธรรมชาตินะครับ และ น้ำแข็งบริโภคที่ผ่าน กรมวิธีการกรองระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ไว้นะวันที่ สิบเก้า สิงหา อันนี้ก็ผ่านมาแล้วครับหนึ่งปีโรงน้ำเปิดมาหนึ่งปี ปีนี้เราส่งน้ำไปตรวจแล้วนะครับผ่านแล้วนะครับตรวจพวกอีโคไลตรวจพวกจุลินทรีย์ นี่ครับนี่ครับมีทะเบียนการค้าชำระถูกต้องนะครับ ทะเบียนพาณิชย์สำนักงานทะเบียนพาณิชย์เทศบาลตำบลโคกม้าครับถูกต้อง นี่ครับ นี่เป็นระบบ การกรองน้ำ แบบ ถังใหญ่มากนะครับนี่จุได้ใหญ่มากอันนี้เป็นพวกกรองสนิม แมงกานีส คาร์บอนและเรซินมีสามถังนะครับเดี๋ยวจะพวกกรองมา อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอง กรองก็ไปเก็บไว้โน่น นี่ครับเขาก็ นี่จะเป็นพวกล้างภายนอกภายในอย่างเงี้ยเออช่างต้นอันนี้ช่างต้นแกทำมาเป็นปีแล้วนะครับนี่ เออแกเว้นว่างจากการสวัสดีครับช่างต้น
สวัสดีครับ
แกว่างจากการซ่อมรถแกก็มาขายน้ำนี่ เป็นอาชีพเสริมที่แบบดีมาก
อาร์ โอ
ปิด อาร์ โอ
ครับปิดเครื่องกรอง
ปิดปิดเครื่องกรองก่อนนะครับเพราะว่าเราใช้ระบบไฟฟ้าตอนเช้ามันแสงอาทิตย์ไม่ค่อยดี ถ้าเราเปิดพร้อมกันไฟจะตัด ก็ปิด ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรมากครับน้ำยาล้าง ถัง น้ำก็ดูดจากบาดาลขึ้นมาแต่เป็น แบบน้ำที่สะอาดนะครับข้างล่างครับ นี่ นี่ถังใหม่ของโก๋รถไถฟอร์ดมาถึงแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงแบบข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำอะไรดี คิดจะขายนู่นขายนี่ก็ ต้องใช้งบลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสน แต่นี่ก็มาลองฝึกงาน ช่วงไม่มีงานไถก็มาฝึกงาน ขายน้ำส่งน้ำ ก็เลย ผ่านงานแล้วพี่แกก็สั่งถังมาให้ครับถัง นี่เป็นของเรานะครับเราซื้อก็เป็นของเราเอง ไม่รู้ว่าถังละกี่บาทเราไม่รู้แต่ว่า พี่ก็ลงทุนให้ก่อนหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ผ่อนจ่ายแกไปครับเป็นเดือนเดือนละเท่าไหร่ค่อยว่ากันไป ก็ ถ้าเราไม่ส่งเราก็ขายถังให้เจ้าของร้านคืนได้ แบบเอาลงทุนน้อยๆไปก่อนเศรษฐกิจแบบนี้ เคยส่งมาแล้วนะครับ ใช้รถซาเล้งส่ง เนี่ยครับซาเล้งก็ก็ให้ยืมเราเติมน้ำมันแล้วก็ซ่อมเองซ่อมแซมเอง รถซาเล้งนี้เมื่อวานลองสายดูครับได้ยี่สิบถัง ยี่สิบถังไปส่งร้านก็เที่ยวหนึ่งได้สองร้อย น้ำมันร้อยหนึ่งวิ่งได้สองวัน ร้อยหนึ่งวันหนึ่งเราวิ่งได้ สามเที่ยว ขายสามเที่ยวเที่ยวตีไปก็หกสิบถัง หักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลือประมาณวันละอย่างต่ำๆก็วันละสามร้อย ก็ลองดูนะครับ ลงทุนหลักหมื่น แต่ คุ้มๆ อ่ะ
รีบใจตูประเด็นแฟนนะคัดเอง
นี่ครับ ที่ล้างถัง
ที่ด้านบอลซุยอย่างเสมอ
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยช่างต้นล้างถังก่อนได้เสร็จไวๆ
นี่ก็จึงเซ่เป็นเนาะ
โอเคครับสวัสดีครับ